โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง LilChiffon Tarot นะคะ ก็วันนี้จะมาเล่นพี่เอ่อ PickaDeck สิเออ PickaDeck ในหัวข้อใครที่จะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้นะคะ เออ ก็เป็นหัวข้อที่ ยอดฮิตอยู่นะ ก็ใกล้ๆกับเอ่อใครแอบชอบเราอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่สามกองนะคะ ก็จะมีกองออกสีฟ้าๆ กองกุหลาบ แล้วก็กองที่ออกสีแบบจ้าๆหน่อยนะจ๊ะ ก็วิธีเลือกก็เหมือนเดิม ทำสมาธิให้นิ่งๆ หลับตา แล้วก็ลืมตามาเลือกหนึ่งกองที่ดึงดูด เรานะจ๊ะ อืม ก็จะใช้เวลาเลือก ห้า วิเหมือนเดิม หรือว่าถ้าใครไม่ทันก็สามารถกดพอสแล้วก็เลือกก่อนได้เลยเนาะ โอเค ก็จะมี time stamp อยู่ใต้คลิปแล้วก็มีคอมเมนต์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ไปเลือกกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่กองแรกก่อนเลยนะจ๊ะ เอาไว้นี่ละกัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า ใครที่จะเข้ามาจีบ คุณเร็วๆนี้ ชาวกองแรกนะจ๊ะ ใครที่จะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ อ๋อ โอเค ตายแล้ว อืม เดี๋ยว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  เอ้ย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะจ๊ะ มันคืออะไรเอ่ย โอเค ก็ สำหรับคนกองแรกนะคะ ก็ ต้องไปเช็คก่อนเลยว่าเขาอะเป็นคนที่มีแฟนหรือมีคนที่จริงๆจังๆด้วยแบบยัง คือเหมือนว่า เขาจะเป็นคนที่ผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาเยอะ ค่อนข้างมีปมในเรื่องของความรักก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่า คือคนเนี้ยถ้าเขาจะเข้ามาจีบเราอะคือเราต้องเช็คก่อนเลยนะว่าเขาแบบเป็นคนมีแฟนหรือมีคนคุยหรือมีคนที่จริงๆจังๆด้วยหรือหรือยัง คือแบบดูขยายขึ้นมา ตอนแรกขยาย Devil กับเก้าเหรียญ reverse คือมันขึ้นเป็น queen queen ดาบ reverse อะ คือเข้าใจไหมทุกคน ถ้าเขาแบบ เขาไม่ใช่แนวนั้นนะก็อาจจะเป็นแบบเขายังคาราคาซังกับคนรักเก่าอยู่ อืม ต้องระวังในเรื่องนี้ แต่มันขึ้นชัดมากว่าเขาแบบเป็นคนที่มีแฟนอะยังแบบคาราคาซังกับคนเก่าหรือแฟนเขาอยู่เลยอะ อืม นะ แล้วทำไมเขาถึงเข้ามาจีบล่ะ เขาบอบช้ำกับคู่มาเยอะหรือเปล่า เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่มันไม่ work แล้วก็อยากแบบเปิดรับสิ่งใหม่ๆอ่ะ คือคนเนี้ย เป็นคนที่แบบ เจ้าชู้อยู่นะคนเนี้ย ต้องระวังคนนี้มากๆนะคะ แล้วเราควรรับมือยังไงกับคนนี้ เรา ถ้าเป็นไปได้ตัดเลย อืม ถึงมันไม่ได้ดูใจร้ายหรอก <laughs> คือยังไงล่ะ คือเขาก็เป็นคนที่มีแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ คือผิดศีลข้อสามก็ไม่ไม่ดีเนาะ เออ ไปยุ่งกับคนของเขาอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ตัดก็ตัดเลย แต่ถ้าเช็คแล้วว่าคนเนี้ยเออโสดจริงๆก็ ก็ไปต่อได้นะจ๊ะ แล้วดูแนวโน้มความสัมพันธ์สิ <laughs> คือ บางคนเนี่ยอาจจะแบบอยู่ใน status แบบที่ปรึกษาหรือเปล่า คือเขาอาจจะแบบว่า เข้ามาจีบแล้วได้สักพักหนึ่งแล้วก็กลับไปดีกับแฟนอะ เอออะไรประมาณนี้ แล้วถ้าเขาไม่มีแฟนล่ะ เออ คือถ้าเขาไม่มีแฟนอะคือมัน มันอาจจะชัดได้ว่าเขาอาจจะยังไม่ตัดขาดกับคนเก่าขนาดนั้น กับคู่เขาขนาดนั้น หรือว่า เขายังไม่สามารถ move on กับความรักเก่าๆได้อะ อืม ทุกคนกองนี้ต้องเช็คด่วนๆแต่ถ้าเช็คแล้วจริงๆ คือไม่ใช่ คือ เอ่อ เขาไม่ได้มีแฟน เขาอาจจะลืมคนเก่าไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ไปเรื่อยๆกับเขาได้ พยายามศึกษาไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งลงใจนะจ๊ะ แล้วก็อย่าเพิ่งคั้นให้เขาตัดสินใจว่า เออ ความสัมพันธ์นี้ต้องไปยังไงต่อ คุณรู้สึกเกี่ยวกับเราอะไรเงี้ย ยังนะจ๊ะ โอเค เราไปต่อที่กองที่สองนะจ๊ะ กองนี้นะคะ ใครที่จะเข้ามาจีบเราเร็วๆนี้ ใครที่จะเข้ามาจีบเราเร็วๆนี้ Devil Reverse โอเค สองดาบ Reverse เฮ้ย หนึ่งถ้วย เออ อ่ะ โอเค ปังอยู่ กองเนี้ย ปังอยู่ คือคนเนี้ย เป็นคนดี ไม่ต้อง อ่า คือไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีเพราะว่า Devil มัน reverse แล้วนะจ๊ะ แล้วมีเกณฑ์ว่าคนนี้อาจจะมาจากแวดวงสังคมเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันเลยก็ได้นะจ๊ะ เขาเข้ามาด้วยเจตนาที่แน่นอนเลยว่าเขาชอบเขาคิดกันเพื่อนแน่นอนนะคะ หรือคือก่อนหน้าที่เขาจะเข้ามาจีบเราเนี่ย เราจะได้ยินมาก่อนแว่วๆแล้วว่า เออ คนนี้ชอบแกแน่ๆเลยว่ะ อะไรประมาณเนี้ย เออนะ อืม เหมือนเขาเลือกไม่ได้อะ คือเขาอาจจะเป็น feel ว่าแบบ คิดถึงเธอมากไปหรือเปล่า มันเป็นเพราะฉันที่คิดถึงเธอมากไป คือแบบเหมือนเขาแบบคิดถึงเราชอบเราจนแบบความสัมพันธ์เนี้ยแบบ คือยังไงอะ มันแบบ เหมือนมีแต่เราที่อยู่ในหัวเขาอะ เออ ทำให้เขาแบบคิดถึงว่ะ มันต้องแบบทักไปแล้วแหละ ต้องเข้าไปจีบไปแหละ อะไรประมาณเนี้ย แล้วดูสิว่าเขาคือใครเป็นยังไง เออกองที่แล้วลืมดูให้อะว่าเขาเป็นใคร ขอโทษชาวกองแรกด้วยนะคะ เขาคือใครดูซิกองเนี่ย โอ้ย เคยเห็นหน้าค่าตาแล้วกับคนเนี้ย เรากับเขาอะ เรากับเขา เคยเห็นหน้าค่าตาจริงๆ เป็นคนรู้จักกันนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอดูสามดาบ reverse อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน ลอง reverse โอเค คนนี้ไม่ใช่คนเก่าๆ ไม่ใช่คนคุยเก่า ไม่ใช่แฟนเก่าอะไรใดๆ เป็นคนใหม่ๆในชีวิตเรานี่แหละ มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุไฟอายุน้อยกว่าเรา เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นอ่อนกว่า <laughs> อ่อนกว่านะ อืม เด็กกว่าอะไรเงี้ย คือเป็นคนที่สามารถพัฒนาเป็นคนคุยกับเราได้นะคนเนี้ย เออ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างหมุนเงินเก่งหรือเปล่า อาจจะแบบเป็นคนที่ balance อะไรในชีวิตได้เก่ง รักษาสมดุลในชีวิตค่อนข้างเก่ง ค่อนข้างดี รอบคอบก็ได้ คนเนี้ยเป็นคนรอบคอบ เออ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างน่าเอ็นดูนะคนเนี้ย หรือออกไปทางหน้าเด็กก็ได้ เออ นะ เป็นคนที่มีโมเมนต์เด็กๆในตัว มีนิสัยเด็กก็ได้ อืม ดูซิว่าทำไมเขาถึงเข้ามาจีบเรา หืม สองถ้วย reverse คือ <laughs> เราอาจจะดูเล่นตัวหรือเปล่า ดูแบบภายนอกอะที่เขามองเราเข้ามาเขาอาจจะมองว่าเราเป็นคนที่แบบเก็บตัว ไม่ค่อยออกสังคมไหม ดูมีอะไรที่ต่างกับเขามากๆ คือเขาจะเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งค่อนข้างแบบชอบปาร์ตี้ ชอบแบบการพูดคุยอะไรประมาณเนี้ย แต่แบบเราอาจจะดูต่างกับเขาไป คือเขามองว่าเขาชอบที่เราดูต่างกับเขาเนี่ยแหละ เขาได้เข้ามาจีบ อืม เหมือนเขาอาจจะเห็นหน้าเราทุกวันไหม เห็นบ่อย อืม เห็นหน้าบ่อยอาจจะแบบไปโรงเรียนไปที่ทำงานแล้วแบบเจอกันบ่อยเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเออคนนี้น่าสนใจนะอยากลองเข้าไปสักนิดนึงเออ โอเค ขอเสริมนิดนึง ทำไมเขาถึงชอบเราขอดูสิ ไม่ไม่ไม่ เราต้องดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์สิอืม แนวโน้มความสัมพันธ์โอ้ย คนนี้จะเข้ามาโดยที่เราก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชอบเราหรือทำไมเขาแบบเขาถึงเข้ามาจีบเราวะเราไม่ทันตั้งตัวเราค่อนข้างคิดหนักกับการที่เขาเข้ามาหรือว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้พัฒนาไปไหนไกลเพราะว่าอาจจะติดที่เราที่เลือกเยอะยังแบบรู้สึกว่าคนนี้ไม่ถูกใจคนที่ใช่ก็ยังไม่ชอบคนที่ชอบก็ยังไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ยอืมยังแบบอยากเปิดช้อยไปเรื่อยๆอยู่อืม ยังรู้สึกว่าจุดที่เป็นอยู่มันก็ดีแล้วมีความสุขแล้วอะไรประมาณเนี้ยยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจว่าเออชอบคนนี้อยากคบคนนี้อะไรประมาณเนี้ย เออโอเคกองที่สองก็ถือว่าดีนะจ๊ะ ต่อไปกองที่สามนะจ๊ะกองที่ดูจับๆหน่อยเนาะ ดูซิว่าใครที่จะเข้ามาจีบเราเร็วๆนี้นะ ใครที่จะเข้ามาจีบเราเร็วๆนี้ ลิ้นเริ่มแข็งแล้วเพราะว่าง่วง <laughs> ตอนนี้ก็จะประมาณสองทุ่มแล้ว เออ อ่ะดูซิว่าใครที่จะเข้ามาจีบเราเร็วๆนี้ สี่ถ้วย อือหือ เป็นคนที่ ไปเรื่อยๆกับชีวิตเป็นคนที่ค่อนข้างชิลเลยแหละไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอืม แล้วก็เป็นคนที่มีช้อยเข้ามาตลอดมีคนเข้ามาตลอดมีโอกาสเข้ามาตลอดอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบการตัดสินใจโดยทันทีอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบว่า ศึกษาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นแม่สูงด้วยคนเนี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองชินกับการอยู่คนเดียวก็ได้ด้วยเหมือนกันอืม แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ ชอบ เลี้ยงปลาไหม <laughs> อาจจะชอบแบบว่าสัตว์น้ำอะไรประมาณนี้เออมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่าธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะจ๊ะ เป็นคนที่อาจจะออกหน้าอ่อนๆหน่อยหน้าแบบดูแบบว่า เอ่มอาจจะเป็นคนผิวขาวแล้วก็เป็นคนหน้าหวานๆไหมอืม เออนะ อ่ะแล้วดูซิว่าเขาเป็นใคร โอ้เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวเลยแหละนะ เป็นคนที่ คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลไม่ค่อย ทำตามความรู้สึกตัวเอง เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้เซนส์อะอืม เราอาจจะมองเขาไม่ออกด้วยซ้ำว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบไปนู่นมานี่ตลอด หรือว่าถ้ามีเป้าหมายอะไรเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนในเป้าหมายแล้วก็ไปสุดอยู่เหมือนกันนะ อืม อาจจะเป็นคนที่เก็บเงินอยู่ด้วยเหมือนกัน ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัดสินใจอะไรจริงๆนะ อืม เป็นคนที่อาจจะแบบว่า คล้ายๆผัดวันประกันพรุ่งไหม เออ ฟิลเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยโลเลในระหว่างทางนะ อย่างที่พูดไปเขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างไปสุดกับเป้าหมายเหมือนกัน อืม มีเป้าหมายแล้วไปสุดไม่ค่อยแบบว่าพักระหว่างทางไม่ค่อยแบบ หยุดกลางทางอะไรประมาณเนี้ย อืม อ่ะแล้วทำไมเขาถึงจะเข้ามาจีบเราฮึ อุ๊ยเขาแบบอยากทำความรู้จักกับเรา มีเกณฑ์สูงมากที่เป็นชาวท่าน้ำนะ คือเขาอยากพูดคุยอยากเทชั่นกับเรามากๆอ่ะ เออ ทำไมอ่ะ คืออยากรู้เขาชอบอะไรในตัวเรา ทำไมถึงอยากเข้าหาขนาดนี้ ชอบอะไรในตัวเรา เราดูเป็นคนที่แบบหวานๆไหม ดูเป็นคนที่รักตัวเองค่อนข้างแบบ ดูเป็นคนที่ดูแลห่วงใยคนอื่น เอ่อ อาจจะชอบที่เราทำงานบ้านไหม หรือเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะลงดีเทลกับ ความรู้สึกคนอื่น ค่อนข้างเอาใจใส่ความรู้สึกเข้าใจคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย หรืออาจจะมีความความแบบมีคุณสมบัติในการเป็นแฟนที่ดี เป็นแบบผู้หญิงที่ดีอะ สำหรับเขาในแบบเป็นอุดมคติ เออ ใดๆนะ แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบอยู่กับที่อะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อย เขาอาจจะชอบที่เราดูแบบผ่านอะไรมาเยอะด้วยเหมือนกัน อืม ดูเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมด้วย ด้วย เออ ดูเป็นคนที่ทำอะไรลับหลังอะ อ่ะ ชอบแบบนี้ก็ได้นะ เออ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะ จะเป็นไงบ้าง ชาวกองที่สาม สิบเหรียญ สิบถ้วย เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ อ๋อ โอเค เหมือนความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีเรื่องของความรู้สึกดี ความผูกพันขึ้นมากันเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะไม่มีการคอมมิตเมนต์ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ยังยุ่งเรื่องงานอยู่ ยังแบบว่า ยัง เพื่อนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้เหมือนกัน คือด้วยความที่อยู่แวดวงสังคมเดียวกันอาจจะมีความอึดอัดเรื่องเพื่อนหรือเปล่าหรืออาจจะแบบทำงานที่เดียวกันอะไรประมาณเนี้ยอืม มันมีเรื่องของงานแวดวงสังคมเดียวกันกับคำว่าเพื่อนเข้ามาด้วยอะ หรืออาจจะแบบ มีคนใดคนหนึ่งฟังเรื่องเพื่อนแบบเพื่อนบอกหรือเปล่าว่าแบบเออเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแบบเก็บมาคิดอะทำให้ความสัมพันธ์อะมันยังไปสู่การคอมมิตไม่ได้สักทีอะไรประมาณเนี้ย เออประมาณนี้นะคะก็ <laughs> จบไปแล้วสามกองนะจ๊ะแล้วก็จบแบบง่วงๆด้วยก็ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถอ่านรายละเอียดใต้คลิปใต้ description ได้เลยนะคะก็ ใครที่ชอบไม่ชอบไงก็สามารถติชมได้อยากได้ PickaCard ในหัวข้ออะไรก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวจะตามไปทำเนาะแล้วก็ เออสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็บ๊ายบายค่ะ <laughs> โอ้มันดูง่วงจริง